ต่อไปเลขห้าอ่าเดี๋ยวนะ
การงานยังการงานเสร็จแล้วครับ
การงานเสร็จละอะไรต่อ
พระค่ะ
พระอ๋อเลขห้านี่ ไหว้พระนี่ไหว้เลยนะไหว้สายเนี่ยปรมาจารย์ตะหมอสายปฏิบัติธรรมสายเลยนะถ้าบ้านเราก็หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นสายคือว่าวิปัสสนากรรมฐานที่ว่า เข้าป่าเข้าเขาเดินธุดงค์เนี่ยสายเดินธุดงค์สายที่ว่า จะเป็นธุดงควัตรสิบสามก็ได้หรือว่าอะไรไหว้พระก็ว่าปรมาจารย์ตะหมอนี่เพราะปรมาจารย์ตะหมอเนี่ยเป็นอาจารย์เซนองค์แรกของจีนนะนะท่านไปเอาธรรมะเป็นไม่ใช่ว่าท่านเอาธรรมะเนี่ยมาเผยแผ่ทางประเทศจีนในเศร้าลงเศร้าหลินอะไรเราดูหนังปรมาจารย์ตะหมอพวกนี้จะชอบเซนคือว่าไม่ต้องพูดเยอะเลขห้าเนี่ยลงมือปฏิบัติธรรมเลยนะ ปั๊บเดี๋ยวนี้เอาถึงเลยแล้วเลขห้าเนี่ยไปเลยไปท่องบ่อยๆเลยนะเลขหนึ่งอัตตาหิตนรโถใช่ไหม เลขห้านี่คือว่า มโนทุกอย่างมโนมาได้หมดเลยมโนบุพามโนธรรมามโนเสตามโนมายามโนอะไรนะมโนใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจ เลขห้าเนี่ยถ้าใจเขาสั่งมาปุ๊บเนี่ยสำเร็จเลย มีคนถามอาตมาว่า จะมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเอาอะไรมาบ้างอาตมาก็เกาหัวนะบางคนก็อะไรนะถามจะเรียนว่าเราจะเอาอะไรมาบ้างอาตมาไม่ต้องเอาอะไรมาเลยเอาใจมาก็พอแล้วโอ้โหแสดงว่าตอนนี้คนเลขห้ามาเยอะไม่รู้ใจไปอยู่ไหนไม่รู้นะ ใจมาหรือเปล่าหล่นตรงสถานีรถไฟหรือว่าอะไรนะที่เลขห้าเนี่ยขอให้มีใจนะใจจะทำอะไรใจสั่งมาเรียนใจสั่งไปทำโน่นทำนี่รับรองสำเร็จไปตั้งแต่ที่เราก้าวออกแล้วแล้วก็ลงมือทำนะแต่เลขห้าเนี่ยถ้าไม่มีใจนะโอ้อย่าไปเลยทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะจะปีนเขาจะเอาโน่นเอานี่ก็ไม่สำเร็จพูดง่ายเลขใจเนี่ยคือว่า เราสำเร็จไม่ได้สำเร็จเนี่ยไม่ใช่อยู่คนอื่นนะอยู่ที่ใจเราแค่นั้นแหละเรามาเรียนเนี่ยเพราะว่าเรียนเจ็ดวันเนี่ยเราตั้งเป้าแล้วเราต้องเอาให้ถึงที่สุดสี่วันเราต้องอยู่ให้ได้ถึงมันจะร้อนหรือจะอบอ้าวเราก็จะอยู่ให้ให้ถึงที่สุดเราตั้งใจมาแล้วเนี่ยปุ๊บรับรองห้าวันแต่ไม่แน่นะใจมันท้อเราเว้ยอากาศทำไมร้อนนะเราอบอ้าวนะดูพัดลมพัดมันก็ร้อนอะไรก็ร้อนนะดูไหวไม่ค่อยไหวเหงื่อก็ออกชิดๆเลยอะไรก็มันเนี่ยนะใจไม่สู้เนี่ยทำไม เพลงเพลงอะไรสมันนะใจสู้หรือเปล่าใจสู้หรือเปล่านี่ของใคร นะหินเหล็กไฟหรือเปล่าแต่มันก็จะไม่ใช่
เมื่อกี้หมอแจ๊ควางมืออยู่อาจารย์นะ
ใจสั่งมานะ โอเค เลขห้า เลขห้านี่ถ้าจักรวาลก็คือหัวใจนะ หัวใจ
นี่เป็นไม่ได้
อ้าวมีเลขอะไรต่อเลขอะไรต่อ หัวใจละเลขห้านี่การงานสุขภาพปฏิบัติธรรมไหว้พระปรมาจารย์หมอสาย เลขห้านี่จะแนะนำให้ไป นั่งกรรมฐานนะสำนักที่ดังๆนี่จะเป็นของโกเอนก้า นะขอโกยก้าแล้วก็ดีสักสิบวันเราไปเข้าคอร์สเลยนะเพราะว่ากินฟรีอยู่ฟรีไม่ต้องห่วงหรอกแล้วแต่เราทำบุญหลังจากนั้น เสร็จแล้วก็ไปเข้าคอร์สของอะไรวิปัสสนาของมหาศรีก็ได้หรือว่าของหลวงพ่อเทียนก็ได้หรือว่าอะไรสายที่เป็นนั่งสมาธิภาวนาหรือว่าอะไรเนี่ยเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรเนี่ยนะไปเข้าดูปุ๊บเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นคนคนละคนเลยนะอ่าไม่เชื่อก็ลองไปดูนะใครที่มีเลขห้าเยอะๆนะนะไปเข้าคอร์สกรรมฐานดูไม่ต้องไปนั่งเรียนรหัสชีวิตพวกนี้บางครั้งเรียนรหัสชีวิตนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยถูกขึ้นเท่าไหร่ขึ้นแล้วนะชีวิตนี่จะเป็นขึ้นสามศูนย์สาม หรือว่าเลขหนึ่งโดยเฉพาะเลขสามนี่จะเป็นขึ้นเรียนเรียนใช้ปากจะพูดเพราะเลขห้านี่ไม่ชอบพูดเท่าไหร่จะใช้ภาษาใจสื่อสารกันด้วยใจหรือว่าเป็นเซนนะนะสื่อสารกันด้วยเซน โอเคต่อไป พอยังเลขห้าพอยัง พอละนะต่อไป เรามาคุยเลขหก